ผมตื่นแต่เช้ามืดครับทุกคน เพราะอยากขึ้นมาเนินช้างศึกตอนพระอาทิตย์ขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ
ขึ้นมาแล้วรู้สึกสนใจ
เพราะเมื่อวานที่ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกอะครับ มันยังไม่หนาวยังไม่สะใจผม ผมเลยต้องขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ
ข้างบนด้านบนเป็นหาดนะขึ้นไปได้แล้วครับ
อ๋อครับอืม
นี่ก็เป็นแนวแนวเขตชายแดนแล้วครับ
อืมครับ
ใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ นาทีก็ขึ้นมาถึงครับ นักท่องเที่ยวคนอื่นๆก็ทยอยกันขึ้นมาแล้ว วันนี้อากาศหนาวมากครับทุกคน เมื่อคืนผมเปิดเช็ควัดอุณหภูมิอะครับ ประมาณ สิบแปด องศา ตอนนี้น่าจะประมาณ สิบห้า สิบหก หรือไม่ก็ สิบสี่ ครับ ผมไม่แน่ใจ แต่คืออากาศเย็นมากครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ โชคดีมาก ไม่มีเมฆบัง แต่เสียดายมากครับ ไม่มีหมอก คือหมอกมองเห็นอยู่ไกลๆแต่น้อยมากครับ บางๆ ใครที่ชอบอากาศหนาวๆ น่าจะถูกใจมากเลยครับตรงนี้เป็นฝั่งตะวันตกครับผม มีหมอกให้เห็นอยู่สองจุดครับ อยู่กลางหุบเขา แต่ว่าในหมู่บ้านอีต่องอะครับ ไม่มีหมอกเลยครับ จากตรงนี้นะครับ มองเห็นเขาช้างเผือกด้วยนะครับ สวยมากครับทุกคนถึงเวลาลงข้างล่างกันแล้วครับ ตอนที่นั่งรถลงข้างล่างนะครับ ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่คนขับรถ เขาเล่าถึงหมู่บ้านอีต่อง และมันน่าสนใจมาก ผมว่าทุกคนควรได้ฟังครับ คลิปมันอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ลองฟังดูแล้วเราจะเข้าใจหมู่บ้านอีต่องมากขึ้นครับผม คนไทยเลยหรือว่ายังไง
อ๋อส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นลูกครึ่งมั่งลูกผสมครับ
อืม อืม
ผมก็อย่างผมก็ได้พ่อไทยกับแม่ผมก็แม่แม่พม่าเหมือนกันนะฮะแต่ผมเกิดที่นี่ครับ
อ๋อครับอ๋อเข้าใจแล้ว
ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นนะครับคนไทยก็เมื่อก่อนดั้งเดิมเลยจะมีประมาณห้าสิบเก้าคนเลยที่นั่น
อ้าวเหรออืม
ครับ ที่เหลือก็เป็นเนปาลมั่งเอ่อมอญมั่งกะเหรี่ยงมั่งครับ
แล้วก็ อ๋อมีเนปาลด้วยเหรอครับ
มีครับมีครับ
อ๋อ
ชื่อชื่ออยู่ที่ชื่อยังอยู่ที่ตรงนี้ยังหลายคนนะอยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ
อ๋อ อ๋อ แต่คือเขาเขาเชื้อสายเนปาลแต่ว่า
ใช่
เป็นสัญชาติไทยเนาะอืม
สัญชาติไทย ครับ อันนี้เป็นแนวอย่างนี้หมดครับ
แต่ก็แต่ก็คือเขาก็ไม่ได้กลับไปที่เนปาลเนาะเพราะเขาเกิดที่นี่อืม
ไม่ได้กลับใช่ใช่ครับ มาหากินที่นี่เลยครับ
อืม ได้ได้ โอ้โห
อ๋อหินก็ลงมา
เออโอ้ my god เมื่อวานเนี้ยตอนเย็นเห็นคนหนึ่งขึ้นมาเอารถเก๋งขึ้นมาโอ้โหติดอยู่ตรงอะไรนะอืมอืมสุดยอดมาก
เออจะทางขึ้นเลยฮะ
เออติดอยู่ตรงทางขึ้นแบบว่าเขาจะขึ้นมาเขาอาจจะไม่รู้
โอ้โห ครับครับ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วคือถ้าเขาขึ้นมาจริงๆอะเขาไม่รู้ครับช่วงที่เหมือนกันที่ช่วงที่ว่าน้ำคือ
เออ เออ
ตอนแรกก็คนเราเอารถมาบางทีก็คิดว่าพอไปได้แต่ไปไปไปเรื่อยอ้าวชีกลับรถไม่มีละเราก็ต้อง
อืม เออ ครับ
ช่วงหน้าฝนก็จะเป็นแนวนั้นครับ
อืม คือพอกับไอ้เจ้ากระดิ่งเลยคือคนรีวิวอะก็รีวิวแต่ข้างบนไง
อ๋อทางไม่รีวิวครับครับครับ
แล้วก็รีเออไม่ไม่รีวิวทางเนี่ยผมพยายามถ่ายทางอยู่เนี่ย <laughs> ให้คนเห็นว่าเออ มันควรใจนี่
ครับ ใช่ครับบางทีอะเส้นทางบางทีแล้วเขาจะได้ตัดสินใจถูกว่าคือเขาจะต้องนั่งรถเช่านำเที่ยวหรือว่าเอารถไปเอง
เออ ใช่ คือ คือเจ้ากระดิ่งอ่ะเออถ้าเกิดผมเห็นแบบนั้นนะผมก็จะไม่เอารถเข้าไปไงผมไม่รู้ไงผมเอ้ยมันนิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยลงมาได้รถทุกคนก็บอกลงมาได้เขามีกระบะมั้งผมเป็นรถเก๋งเล็กไง
ครับ
สวย เย็นมากเลยหนาวเลย แต่พี่องชินเนาะคือมันหนาวทั้งปีอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ ที่นี่อากาศไม่ค่อยร้อนนะฮะ
ผมว่าหน้าฝนน่าจะแบบว่าสดชื่นมากเลยเนาะที่เนี้ย
หน้าฝนใช่หน้าฝนจะเป็นแนวที่แบบต้องย่างผ้านะครับพวกผมนะครับไม่มีแดด
อ๋อ เออพี่ผมสอบถามหน่อยสิถ้าเกิดผมอยากมาปะปีนอะไรนะเขาช้างเผือกอะ
อ่าครับ
เออต้องมายังไงมาได้
โทรจองโทรจองมันมีเบอร์ผ่านของอุทยานใช่ไหมครับ
จอง อ๋อ อืม
แล้วคือนั่นแหละพี่เวลาขึ้นเขาก็คือต้องมานอนมาลงทะเบียนก่อนจะขึ้นแล้วลงทะเบียนแล้วก็มาที่หมู่บ้าน
อืม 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 ขึ้นเขานี่ใช้เวลากี่วัน
อ๋อสี่ชั่วโมงครับถ้าท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเดินนะนู่นนะครับเขาช้างเผือก
อ๋อ อืม อ๋ออันนี้ใช่ไหม
นู่นนะครับอ่าครับ
โอ้ อ่าอ่า อ๋ออันนั้นอืม
ครับพี่ต้องไปค้างที่นั่นคือเขาเขาเขาจำกัดจำนวนคนนะพี่ว่าเขาช้างเผือกมันเป็นที่กางเต็นท์ได้นอนนอนที่
อืม อืม
เจ็ดสิบ
อื
เจ็ดสิบเต็นท์นะพี่
ม อืม
เขาจำกัดกันครับมันเลยเลยขึ้นได้น้อยครับ
อืม แต่ก็คือขึ้นไปหนึ่งวันแล้วก็กลับ
ใช่วันเนี้ยคือถ้าเราเขาก็จะรวมนักท่องเที่ยวให้ได้สิบคนกลุ่มหนึ่งอ่ะนะเออก็จะมีเจ้าหน้าที่อุทยานหนึ่งคนคอย
หนึ่งวันอ๋อ อืม อืมถ้าหยุดก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมประมาณ หรือว่าหรือว่าเขาจะระบุวันไว้ให้เราว่าต้องเป็นวันไหน
คือ เขาจะเขาจะเปิดเป็นปีเขาปีหนึ่งเขาจะเปิดครั้งหนึ่งครับ
อ๋อเปิดครั้งหนึ่งอืม
ใช่ครับหน้าฝนก็กลัวลื่นเพราะมันมีเคสนักท่องเที่ยวตก
ครั้งหนึ่งนี้แบบระยะเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
สามประมาณสามเดือนครับ
อ๋อสามเดือนอ๋อ
นี่ถ้าเข้าเข้าช่วงเอ่อมีนาเออเข้าช่วง เนี่ยเดี๋ยว มกราเข้าช่วงกุมภาเขาก็เริ่มปิดแล้วครับเพราะ
อื
กลัวไฟป่ากลัวอะไร
ม อืม
หน้าฝนก็กลัวลื่นนะครับเพราะนักท่องเที่ยว
อืม
มีนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนหนึ่งตก
อู้
ตกแล้วก็กว่าจะไม่ใช่ว่าเดินลงไปหาเขาเลยต้องเดินอ้อมเข้าไปอีกทีต้องเดินกลับ้มาลูกหาบ
โอ โอ้ยตาย
บ่ายสอง
โอ้
ลื่นถ่ายรูปนี่นะลื่น
แต่แต่แต่คือเขาไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหมหรือว่าบาดเจ็บ
เอ่อเดินไม่ได้อะไรไม่ได้แค่ขาหักหมดแล้วครับมันมันไม่มีต้นไม้รองรับเลยครับลูกหาบต้องไปแบกเขาขึ้นมา
อุ้ย โอ้ โอ้อันตรายนะเนี่ย
กว่าจะถึงกว่าจะถึงหมู่บ้านก็ตีสอง
อืม
นั่นแหละเขาช่วยช่วยทุเลช่วยกันมานะครับ
อืมแต่คือ
แล้วกว่าจะส่งไปครับ
คือทางขึ้นก็มาขึ้นที่บ้านอีต่องนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ มันจะเป็นทางเดินไปเรื่อย
อ๋อ
แต่ที่ท่องเที่ยวที่ตรงไปคือสันคงมีดน่ะเราขึ้นเขาไปแล้ว
อ
มันืตกเป็นเหมือนเหมือนเป็นสันลงไปเงี้ย
ม อืม
มันไม่มีต้นไม้อะไรรองรับเลยครับ
เออเข้าใจเลย
แต่พี่ยังดูในรีวิวทางเดินแค่สามสิบเซนเองใช่ไหม
เออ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 
อ่านั่นแหละครับ นั่นแหละตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยเอ่ออุทยานเขาก็เลยนิดนึงอะครับเพราะใช่ครับเพื่อความปลอดภัยนั่นที่นอน
อืม อืมอืม ก็ดูข้างข้างบนข้างบนมันหนาวมากมันน่าจะไม่มีต้นไม้น่าจะมีแต่หญ้าเห็นป่ะนะอืมอืมอืม
ใช่ครับ เออจุดสูงสุดเลยครับ
อ๋อ แต่สวยมากเลยนะเออเออ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ตรงนี้ที่นอนครับ
พี่ขึ้นไปพี่เคยขึ้นไปปะ
เคยครับ
เคยใช่ไหม
ครับ
<laughs> อยู่ที่นี่ต้องขึ้นไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่พี่ผมว่าตอนถ้าเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเลยผมเวลาเหมือนกันแล้วเข้าไปทำงานกรุงเทพกลับมาปีหนึ่งก็เนี่ยผมชอบไปแทงปลาชอบไปอะไร
โอ้ อื
ตามภาษาที่
ม อืม ขึ้นแปลว่าขึ้นไปหลายรอบเลยสิพี่
เจอเพื่อนกันรวมกัน หลายครั้งหลายหลายครั้งเลยครับ
อืมอืมอืม
เมื่อดั้งเดิมเลยน้ำตกจอกกระดิ่นต้องเดินไปเลยพี่
อ๋อเหรอยังไม่มียังไม่มีทางใช่ไหมอืมแต่น้ำ
ไม่ใช่ทางรถลงมาเดียวใช่ครับ พูดไปจากหมู่บ้านไปไงครับ
แต่เป็นน้ำตกที่สวยมากเลยเนอะ
ใช่ครับมันจอกกระดิ่นก็ภาษาพม่าอะไรพี่
อืม
นั่นแหละเวลาเราทำงานอะไรกลับมาจะ
ไอ้ไอ้เนี่ยผมเห็นในในหมู่บ้านด้วยไม่รู้ดอกอะไรสวยมากเลยอืมอืม
ครับ นี่มันขึ้นเองฮะ
เออ หมู่ในหมู่บ้านเมื่อตอนเย็นน่ะผมเห็นเอ่อคนเฒ่าคนแก่เขาคุยกันน่ะ
ภาษาพม่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะเออภาษาพม่าเลยใช่ไหม
ภาษาพม่าครับ ใช่ครับ
อ๋ออือฮะ
มันจะมีคนที่แบบเอออย่างเงี้ยครับคนพม่าเลยที่ว่าลงที่ว่าอยู่ตั้งแต่ดั้งดั้งเดิมอะไรมาเนี่ยครับมีครับ
ปะ อืม อ่า อืม
เป็นคนพม่าเลยถือบัตรก็
อืม
ถือบัตรสี่ครับ
อืมอ่ะ
ที่ทางที่ทางเอ่อทองภูมิออกให้นะฮะ
อื ม
คือพวกเนี้ยถือบัตรสีคือเนี่ยอยู่ได้ละแวกเนี่ยคือแต่ถ้าให้เกินเกินเขตคือต้องไปขอ
อืม อ๋อแต่คือของพี่มีสิทธิ์ตามพลเมืองไทยปกติเลยเนาะอืม
ครับใช่ใช่ครับ
อืม อย่างนี้ชื่อชื่อพี่เป็นชื่อไทยเลยใช่ไหม
ชื่อไทยครับชื่อไทย
ชื่อไทยอ๋ออืม มีชื่อพม่าด้วยป่ะไม่ตา ตาไทย <laughs> ไม่มีใช่ไหม
<laughs> ไม่มีครับไม่มี
อืม สุดยอด อู้แต่ต้นไม้อะไรพวกนี้มันไอ้บ่อน้ำบ่อปลาคาร์ฟใช่ไหมบ่อสุดท้ายผมผมลงไปอ่ะ
อ่ะ
คือมันเสียวเอ้ยมันไม่มันสวยมาก <coughs> มันสวยเหมือนกับประมาณว่ามันต้น
น้ำใสมาก
น้ำใสมากแล้วมันต้นต้นไม้น้ำอ่ะมันขึ้น
อ่าครับครับ
เออมันขึ้นแบบคือมันน่าจะอุดมสมบูรณ์มากอากาศต้องเย็นมากด้วยนะมันถึงได้ขนาดเนี้ยอืม
ครับ ครับครับ สไลด์เขียวๆใช่พี่แล้วก็จะมีลูกเอ่อกบภูเขา
ใช่ใช่ เออลูก ลูกออสอ่ะตัวตัวใหญ่มากเลย
อ่าลูกกบภูเขาใช่แล้วนั่นคือลูกกบภูเขาครับ
เออเออตัวใหญ่มากเลยอ่ะอืม
กบภูเขาพี่ตัวใหญ่พี่โอ้โหบางทีตัวเป็นโลเลย
เออผม เออผมก็ว่ามันคือตัวอะไรทำไมมันใหญ่มันเป็นลูกปลาคาร์ฟหรือหรืออะไร
ไม่ใช่ครับลูก
<laughs> ผมเห็น
ก็ลูกออใจครับเป็นลูกกบภูเขา
ผมเห็นมีปลาคาร์ฟเออ
แล้วเขาถ้าเขาห่างเขาหลุดอะไรเขาเขาก็ขึ้นไปอยู่ตามป่าอย่างเงี้ย
กบภูเขาอืมพี่เคยเห็นใช่ไหมตัวอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวใหญ่เลยครับใช่ครับ
โอ้แต่กินไม่ได้ใช่ไหมพี่
กบทูบครับลอง search ดูกบทูบครับ
อ๋อ อ๋อชื่อกบทูบใช่ไหม
ครับ
อืม
กินได้ครับ
กินได้ด้วย
กินได้ด้วย
<laughs> โอเค
ก็ตั้งแต่สามสามหมดกันนี้ของป่าก็ก็รู้เป็นเยอะฮะอะไรไหนกินได้มั่งกินไม่ได้มั่ง
อืม อ๋อ เขาช้าง
แต่โทรจองยากนิดนึงนะพี่พี่ต้องโทรอืม
อ๋อ ต้องมาลองสักครั้งหนึ่งเนาะ
ครับใช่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 
อืมอืม ผมว่าถ้ามาอีกผมคงมาขึ้นมานี้แหละ
ครับ
แต่มาก็ชอบแล้วแต่ผม แบบแอบไม่ชอบคนเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าถ้าถ้าเกิดแบบว่า
อ๋อครับครับครับ
มันเป็นช่วงเทศกาลเข้าใจได้อยู่
ใช่พี่ถ้าคนมันเยอะมันเหมือนกันครับแลดูอึดอัดนิดนึง <laughs> แต่ที่นี่ถ้าเป็นเทศกาลช่วงเทศกาลจะเป็นแนวนี้นะครับคนจะเยอะนิดหนึ่ง
อืมอืมอืม แต่แต่ อืม ใช่ อืม
แต่จะเป็นวันธรรมดาก็จะ
อืม
ลงๆเหล่งหน่อยครับ
ก็จะก็จะ feel โอเคเลย แต่คนก็มาตลอดเลยเนาะที่เนี่ยอืม
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ หน้าฝนยังมาเลยครับ
อืมหน้าฝนน่ะหน้ามาผมว่าที่นี่คงจะเขียวแบบสุดๆเลยนะ
แต่พี่มันมันเวลาเที่ยวมันมันโอเคนะหมอกอะไรคือบรรยากาศวิวก็จะไม่ค่อยเห็นก็บางทีปกคลุมด้วยหมอก
ดี อืม
แล้วก็คือฝนตกอะตกร้อนตกตลอดเลยมันมันเปียกอะครับบางคนก็ไม่ชอบตรงเนี้ย
อืม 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 ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเรื่องเปียก <laughs> ชอบต้นไม้ใบหญ้า <laughs> ชอบเขียวๆโอเค
พักไปยังไม่รู้
อืม ลงตรงนี้เลยเนาะโอเคพี่ขอบคุณนะครับพี่ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับผม
นี่อาหารที่โรงแรมเตรียมไว้ให้นะครับ เป็นไข่กระทะ ข้าวต้ม แล้วก็เครื่องดื่มครับ อร่อยดีครับผม อันนี้รวมอยู่ในราคาของที่พักแล้วนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเดินไปที่บ่อปลาคาร์ฟอีกรอบครับ ก่อนที่จะเดินทางไปสังขละบุรี มาฟังประวัติคร่าวๆของบ้านอีต่องกันนะครับ อีต่อง มาจากคำว่านัดเองต่องนะครับ แปลว่าภูเขาแห่งเทพเจ้า หรือภูเขาเทวดานะครับ ซึ่งคำนี้คนพม่านะครับ ชาวพม่าเป็นคนเรียกภูเขาที่เจอเหมืองแร่แห่งนี้นะครับ ส่วนปิล็อกนะครับ มาจากคำว่าผีหลอกนะครับ ที่คนพม่าพูดไม่ชัดนะครับ จากผีหลอกเป็นปิล็อกปิล็อก เรียกกันจนติดปากจนถึงปัจจุบันครับ
อยู่ที่นี่มานานหรือยัง
อืม อ๋อสมัย สองพันห้าร้อยเนอะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย คุณยายอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
แปดสิบ
แปดสิบแล้ว อืม อะไรที่ทาหน้านี่
หืม
ธนาคารเหรอที่ทาหน้า
เอ้ยไอ้นี่นะการการเดินการฟ้า
อ๋อผิว
อืมที่เขาขายอยู่ที่ตลาดนั่นไง
อ๋อ
เยอะแยะเป็นกระปุกกระปุกมาจากพม่า
ยายชื่อมาลีเหรอ
ใช่
อ๋อ คุณยายมาลี สวัสดีปีใหม่นะครับ
อืมสวัสดีปีใหม่ลูก
จ้า บ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายอีต่อง ไว้เจอกันใหม่ เมื่อมีโอกาสนะครับผมแวะอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับ เผื่อมีอะไรน่าสนใจ ข้างในอุทยานนะครับ จะมีบริการที่พักทั้งเป็นแบบบ้านแล้วก็ลานกางเต็นท์ครับ ใครที่ต้องการเข้ามาพักในอุทยานนะครับ แนะนำให้โทรเข้ามาสอบถามทางอุทยานก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเขาช้างเผือกนะครับ ในอุทยานนะครับ มีจุดชมวิวอยู่สามจุดนะครับ ก็คือจุดชมวิวเนินช้างเผือกนะครับ จุดชมวิวเนินกูดดอย จุดชมวิวเนินช้างพลายครับผม และตรงนี้ก็คือจุดชมวิวเนินกูดดอยครับ ผมนั่งอยู่ที่จุดชมวิวนี้อยู่นานเลยครับ เพราะว่าผมกำลังตัดสินใจว่าผมจะกลับไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่งอีกรอบนึง หรือว่าผมจะขับรถไปที่สังขละบุรีเลย ผมจะกลับไปที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ บรรยากาศดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่ และคนไม่เยอะด้วยครับ น้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะครับ เมื่อก่อนชื่อน้ำตกก๊อกกระดาษ เป็นภาษาพม่า แต่ว่าคนไทยเรียกเพี้ยนจนเป็นจ๊อกกระดิ่งครับ จ๊อกหรือก๊อกเนี่ยแปลว่าหินครับ ส่วนกระดาษเนี่ยแปลว่าน้ำตกครับ ต้นน้ำเนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านอีปู่ครับผม ระยะทางของน้ำตกเนี่ยประมาณ ห้า กิโลเมตร เมื่อก่อนนะครับ ต้นน้ำเป็นน้ำพุร้อนครับ แต่ปัจจุบันไม่ร้อนแล้วเพราะว่ามีการขุดเหมืองกันเยอะขึ้นครับ เลยทำให้สภาพพื้นที่เปลี่ยนแปลงไปได้เวลาออกเดินทางต่อครับ ไปสังขบุรี
นี่ทางเส้นขึ้น
เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูนะครับเส้นทางน้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะครับ
จากกระดิ่งนะ
เส้นทางเนี้ยมันจะมีจุดที่ชันๆอยู่สองจุดนะครับ
ก็จะใส่ขาไว้
เส้นทางค่อนข้างชันเลยนะครับ ถ้าใครไม่ชำนาญ ผมแนะนำนะครับ ให้เช่ารถในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มา
สุดๆไปเลย
อาจจะแชร์กันมานะครับ เส้นทางจากทางเข้าลงมาน้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะครับ ประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการเดินเข้ามาอีกประมาณ สามร้อย เมตรครับ ก็จะถึงตัวน้ำตกครับ ส่วนค่าเข้าและคลิปทางเดินเข้าไปถึงตัวน้ำตก ผมได้มีพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมสามารถไปหาดูได้เลยนะครับ ผมแวะที่น้ำตกเกิงกระเวียเพื่อเก็บภาพนิดหน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าอยู่นานเดี๋ยวจะไปถึงสังขละบุรีเย็นเกินไปครับ เกิงกระเวียเป็นน้ำตกข้างทางที่สวยพอสมควรครับ เหมาะแก่การมาพักผ่อน อยู่ติดถนนเลย จอดรถปุ๊บก็เดินเข้ามาได้เลยครับผม ผมมาถึงสังขละบุรีเกือบห้าโมงเย็นครับผม ที่แรกที่ผมอยากมาก็คือผมจะมากราบหลวงพ่ออุตตมะครับ วัดนี้ก็ชื่อตามหลวงพ่อเลยนะครับ ชื่อวัดหลวงพ่ออุตตมะ หรือวัดวังวิเวการามครับผม เดี๋ยวเข้าไปกราบหลวงพ่อกันข้างในครับ ตรงนี้ทางวัดก็มีการจัดดอกไม้เอาไว้สำหรับเอาไปไหว้หลวงพ่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ปราสาทมอญสวยงามมากครับ เป็นที่ประดิษฐานของสรีระสังขารของหลวงพ่ออุตตมะครับ วัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยหลวงพ่ออุตตมะ ชาวกะเหรี่ยง และชาวมอญ โดยสร้างเป็นสำนักสงฆ์ก่อนครับ จนถึงในปีพศสองพันห้าร้อยห้า ถึงได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนเป็นวัด แล้วก็ตั้งชื่อวัดวังวิเวการาม ตามอำเภอเก่าครับ ถัดมาก็จะเป็นจุดรับบุญรับสร้อยประคำครับ ซึ่งเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงมากครับ โดยพระจะโยนสร้อยประคำของหลวงพ่ออุตตมะใส่คอของญาติโยม แม่นเป๊ะมากเลยครับ เดินออกมาด้านนอกก็จะเจอพระอุโบสถนี่เลยครับ สวยงามมากครับ เป็นศิลปะของพม่า ปกติที่นี่เขาจะปิดไว้นะครับ แต่วันนี้ถือว่าโชคดีมากครับ ผมจะได้เดินเข้าไปดูข้างใน ตัวอุโบสถนะครับ เป็นอุโบสถที่มีหลังคายอดซุ้มทั้งหมด สาม ยอดครับผม มีลวดลายของพระพุทธรูปอยู่ชั้นบนสุด และชั้นกลางเป็นภาพของปัญจวัคคีย์ครับ ส่วนด้านในตัวอุโบสถนะครับ เป็นศิลปะมอญแล้วก็ของไทยประยุกต์ผสมผสานกันครับ ตรงนี้นะครับเป็นทางเดินที่มีภาพประดับไว้ เป็นเรื่องราวของประเพณีวัฒนธรรมคนชนชาติมอญ แล้วก็ วัดหลวงพ่ออุตตมะ แล้วก็สะพานมอญครับผม ผมออกจากวัดแล้วมาที่สะพานมอญครับ ตรงนี้เป็นฝั่งมอญนะครับ บรรยากาศร้านค้าก็จะคึกคัก นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาสะพานมอญ จริงๆรู้จักสถานที่นี้มานานแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาสักที ตอนนี้ก็ได้มาแล้วก็ดีใจมากครับ แต่ตอนนี้ผมหิวมากครับ ผมต้องหาอะไรกินก่อน ค่อยเข้าไปที่พักครับ เจอของกินแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเดินย้อนไปแล้วเดินวนลงไปข้างล่างใต้สะพานนี้ครับ ร้านนี้บรรยากาศน่านั่งมากครับ ผมสั่งหมูจุ่มมากินครับ ชุดละสองร้อยกว่าบาท กินคนเดียวกำลังพอดีเลยครับ หมูจุ่มไม่ได้อร่อยมากครับ แต่ว่าบรรยากาศดีมาก นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทานหมูจุ่มเสร็จ ผมก็จะเข้าที่พักครับผม วันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากครับ